ครับ อันนี้เป็นรถเต่า รถเต่าที่ สมัยก่อนเห็นขายอยู่ฮะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่า ขายริมถนนน่ะ คลองถมมันจะขายอยู่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อไว้ แต่ก็ถามว่าเคยเล่นไหมเคยเล่น ซื้อไว้เล่นเฉยๆแต่ไม่ได้ซื้อเก็บไว้ เป็นรถเต่าที่ ไม่มีวันคว่ำ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะฮะ นี่ให้ดูชมคลิปก่อน เดี๋ยวโฟกัสก่อน เล่นให้ดูผมไม่รู้มันจะต้องถ่ายได้ยังไง เพราะว่ามันจะต้องนั่น เบอร์ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ รถเต่าไม่คว่ำ งานฮ่องกงเก่า เห็นไหมฮะ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ดูจะเล่นได้ไหม เนี่ยได้มาประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้ได้เองนะครับชุดนี้เพื่อนนักสะสมได้มาแล้วผมก็มาตัดต่อมาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะลองไขลานดู นี่คือวิธีการไขลานนะฮะ เวลาเล่นก็คืออย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ตีลังกาแล้วก็มันจะไปท่าไหนก็ไม่คว่ำ นี่มันอาจจะเดินยาก เดี๋ยวเอาพื้นเอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเอาพื้นกระเบื้องเลยแล้วกัน ขยายกล้องหน่อย ผมไม่อยากถ่ายแนวนอนนะฮะเพราะว่า อุปกรณ์ไม่ดี เดี๋ยวผมเอากล้องตามแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง นะฮะมันก็จะ แล้วแต่จังหวะมันนะฮะ มันก็จะไปต่อ เนี่ยประมาณเนี้ย ลานจะหมดแล้ว สนุกตรงที่มันไม่ไม่คว่ำมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะ จะจบแล้วอีกนิดนึง โอเค ขอบคุณครับ